ในในเวลาที่ทำธุรกิจแล้วมันมันไม่ประสบความสำเร็จพี่จะใช้จุดเนี้ยกับแทบจะทุกอย่างเลยคือหมายถึงว่า มันมีหลายจังหวะ ที่เราทำแล้วมันไม่ ไม่ work หรือปัญหา ใช้คำว่าปัญหาดีกว่าปัญหาบางปัญหาที่เราพยายามแก้แล้ว แล้วมันไม่สำเร็จแล้วมันแก้ไม่ได้ พี่จะเป็นคนที่ ที่ตัดเลย คืออะไรก็ตามที่เรา อย่างแรกต้องพยายามก่อน พยายามแล้วพยายามให้มากที่สุด สุดความสามารถของเรา ถ้าเราทำสองอย่างนี้เต็มที่แล้วจริงๆ แล้วมันไม่สำเร็จแล้วมันไม่ได้เราตัดทิ้งไปก่อนแล้วแล้วค่อยหาจังหวะเข้าหรือเปลี่ยนเรื่องหรือเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนึกออกไหมพี่จะไม่เอาเรื่องที่เราไม่สำเร็จมาปวดหัว หรือเครียดไปกับมันเพราะว่า ถ้าเราเก็บ แต่ negative energy เอาไว้ในหัว เราจะทำธุรกิจหรือทำสำเร็จอะไรสำเร็จไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่า ในชีวิตเรามันมีเรื่องที่แบบ อะไรอะให้เครียดได้ตลอดเวลาเล็กๆน้อยๆแม่งเก็บมานิดๆๆบางคนมันถึงได้เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ หลายๆคนหลายคนเราเห็นดาราที่มีชื่อเสียงต่างประเทศหลายคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ สุดท้ายฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย พี่ว่าเขาไม่สามารถแบ่งแยก ระหว่างความสำเร็จกับความไม่สำเร็จ ได้ดีพอแล้วพอสำเร็จแล้วก็ดีแต่พอไม่สำเร็จไม่ปล่อยวาง พี่ว่าเวลาเราไม่สำเร็จอะ หรือเราท้อในเรื่องอะไร เรา เราต้อง วัดกับตัวเองก่อนว่า เราประสบความสำเร็จหรือดีหรืออะไรบ้างหมายความว่าถ้าเรารู้สึกเราไม่มีคนรักเราเนี่ย มันต้องมีคนรักเราบ้าง เช่นเรารู้สึกโอ้ไม่มีใครรักเราเลยแต่แน่นอนพ่อแม่เรารักเรา หรือพี่น้องเรารักเราหรือเพื่อนที่เรานั่งอยู่ด้วยกันรักเรามันต้องมีคนที่รักเราเว้ยแต่ ถ้าเรารู้สึกเฮ้ยโลกนี้ไม่มีใครสนใจเราเลยมันต้องมีคนที่มันก็มีคนที่ไม่สนใจเราอยู่แล้ว แต่มันก็มีคนที่รักเราอยู่แล้ว ดังนั้นเราแค่ หัดเอาในมุมที่เรามองในโลกที่สมมติเนี่ย สมมุติว่ามือสองมือเนี้ยมือข้างนี้เป็นมือที่คนไม่รักไม่มีนาฬิกานะอันนี้มีนาฬิกาแล้วคนรัก เราเรามอง เราถ้าเรามองมองมองสองมืออย่างเงี้ยเราก็จะเห็นทั้งคนรักแล้วไม่รักถูกไหมรักแล้วไม่รัก เราแค่หันมองด้าน ที่มันรักเรา อีกด้านหนึ่งเราปล่อยให้แม่งไม่ต้องมองมัน เราก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้ว มันคือวิธีการคิดในหัวของเราอะแล้วมันสามารถเอาไป apply และใช้ได้ทุกเรื่อง จะสังเกตว่าพี่จะไม่ค่อยมีความเครียดอะไรในในเรื่องอะไร ตั้งแต่เด็กจนโตเพราะว่า มันมีคนที่ชื่นชมและมันก็ต้องมีคนที่ด่าเราเหมือนสมมุติ ว่า คนรักลุงตู่แล้วก็คนไม่รักลุงตู่อย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยนึกออกไหมถึงแม้มันจะไม่มีคนรักลุงตู่เยอะเท่าไหร่ ในสมัยนี้ก็เถอะแต่หมายถึงว่ามันก็มีคนที่รักเขาใช่ไหมเขาก็คงมองโลกด้านเดียวไงเขาถึงอยู่ได้ใช่ไหมเขาก็มองว่าเอ้ยคนรักกูคนรักลุงตู่ใช่ปะแค่นั้นเลย เนี่ยมันง่ายๆมอง มองคนที่รักเรา แ <laughs> เหมือนกับเวลาเราทำธุรกิจ จำในโมเมนต์ที่เราสำเร็จ นะ เราขายของไม่ได้วันนี้ โทรห้าครั้งเขาไม่ซื้อห้าครั้งแต่เราสามารถจำได้ในครั้งที่คนซื้อเราห้าครั้งเราก็จำครั้งนั้นเอาไว้แล้วเราก็มาทำให้ใจเราชื้นขึ้น มันก็จะเป็นแรงผลักดันให้เราสามารถทำต่อไปได้ ใช่ไหมเมื่อเราเป็นสัตวแพทย์เรารักษาสัตว์หายนะ เรามีความสุขนะ มันก็ต้องมีบ้างที่รักษาแล้วเขาไม่หาย ถ้าเราไปจำอย่างนั้นอย่างเดียวนะเราคงเป็นโรคซึมเศร้าตายอ่ะ ถูกไหมเราก็ต้องเราก็ต้องมองว่าเราก็ทำสำเร็จมาเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าเนี่ยมันก็คือ มันคือวิธีคิดที่มันสามารถไปใช้ได้กับทุกอย่างนะครับ